กลายเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดใจคอไม่ค่อยดีกันแล้วนะครับ เพราะผลงานของทีมรักใน สอง นัดล่าสุดเป็นปัจจัยสำคัญทำให้พื้นที่ top four ที่เคยคิดว่าแบเบอร์แน่นอนพลิกกลับมาตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนขึ้นมาซะอย่างนั้น ปัจจุบันอัปเดตคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรั้งอันดับ สี่ โดยแข่งเท่ากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ สาม ที่จำนวน สามสิบสี่ เกม แต่คะแนนน้อยกว่าสาลิกาดง สอง คะแนน แล้วก็มีคะแนนห่างกับลิเวอร์พูลอันดับ ห้า แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลนั้นเตะมากกว่าอยู่ หนึ่ง นัด หงแดงปัจจุบันมี หกสิบสอง คะแนน กับเกมเหลือให้แข่งอีก สาม เกมเท่ากับมี เก้า คะแนนให้ไล่ล่า ส่วนปีศาจแดงกับ หกสิบสาม คะแนน เหลือเกมแข่ง สี่ นัด เท่ากับมี สิบสอง คะแนนให้ตามหา โดยลิเวอร์พูลเหลือเกมเตะกับเลสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่า แล้วก็ปิดซีซั่นที่เซนต์แมรี่ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน เป็น สาม นัดสุดท้ายที่เป็นเกมเยือน สอง เกม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแง่หนึ่งพวกเขาถือว่าโชคดี ตรงที่ สาม จาก สี่ เกมสุดท้าย คือการได้เล่นในบ้านของตนเอง โปรแกรมเหลือเจอกับวูฟแฮมป์ตัน บอร์นมัธ เชลซี และฟูแล่ม โดยเกมเยือนเกมเดียวคือการไปเตะที่ไวทาลิตี้บ้านของบอร์นมัธในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม โจทย์ของแมนยูง่ายมากนะครับ เอาแบบไม่ต้องไปดูผลของทีมอื่น คือต้องชนะ สาม จาก สี่ เกม จะการันตีพื้นที่ top four แน่นอน แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปยืมจมูกทีมอื่น ที่เป็นคู่แข่งของนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลหายใจอีกทอดหนึ่ง และที่ประมาทไม่ได้ก็คือไบรตัน เพราะแม้ปัจจุบันจะรั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง ทว่าลงแข่งไปแค่ สามสิบสอง เกม เหลือเกมเตะอีกมากถึง หก นัด มี สิบแปด คะแนนให้ไล่ล่าตามหา ถ้าสมมติแข่งเท่ากับแมนยูโดยชนะอีก สอง นัด ก็จะคะแนนห่างจากปีศาจแดงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น รวมถึงถ้าเตะเท่ากับลิเวอร์พูลที่ สามสิบห้า เกมแล้วไบรตันชนะทั้ง สาม เกม ที่เป็นเกมตกค้างของพวกเขาทั้งหมด ก็จะทำให้พวกเขามีอันดับแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่อันดับ ห้า เลยทันที รวมถึงจะแซงแมนยูด้วยซ้ำ แต่นั่นหมายความว่าต้องดู matchday ที่ สามสิบห้า ของปีศาจแดงด้วยว่าจะจบลงแบบไหน นี่คือสถานการณ์ช่วงชิงพื้นที่ top four ที่มีโควต้าให้อีก สอง ทีมเท่านั้นนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันว่าอันดับ หนึ่ง กับอันดับ สอง ถูกจองไปแล้วจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอล กลับมาที่ประเด็นรอบรั้วปีศาจแดงก็อย่างที่บอกครับว่า ช่วงนี้บรรยากาศอึมครึมมากหน่อย ไม่ล่าเริงยิ้มแย้มเหมือน สองถึงสาม เดือนก่อน เพราะผลงานของทีมเวลานี้เรียกว่ากำลังออกทะเลไปไกล แพ้ติดต่อกัน สอง เกม ในช่วงเกมวันพฤหัสต่อด้วยวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่เคนนี่ลอรี่วิทเวลก็ได้ทำรายงานชิ้นหนึ่งออกมาระบุว่า หลังจบเกมแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด เอริกเทนฮากไม่ได้มีความเกรี้ยวกราดหรือโมโหอะไรใส่ลูกทีม โดยเหตุผลเพราะความเข้าอกเข้าใจสภาพที่ลูกทีมเผชิญอยู่ว่า มันคือผลกระทบที่เป็นความอ่อนล้าสะสมทางร่างกาย เนื่องจากกำศึกหนักในรูปแบบ หนึ่ง เกมทุก สามถึงสี่ วันมาตั้งแต่คริสต์มาส และที่น่าตกตะลึงก็คือช่วงรอบสัปดาห์นี้ ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปีกลาย ที่ขุนพลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีเกมเตะช่วงกลางสัปดาห์มาให้ลงสนามทำให้เอริกเทนฮากก็เลยถือโอกาสหลังจบเกมพ่ายขุนค้อนด้วยการสั่ง day off แบบเต็มระบบให้ลูกทีมและบุคลากรของทีมได้หยุดพักแบบเต็มที่ไปเลยเป็นจำนวน สอง วัน เพื่อให้ทุกคนเคลียร์ทั้งสมองให้ปลอดโปร่งและสภาพร่างกายให้มา reset ขึ้นใหม่ให้ดีที่สุด แล้วกลับมาสู้กันต่อในสุดสัปดาห์หน้า และโปรแกรมที่เหลือในเดือนนี้กันต่อไป ถามว่าเรื่องสภาพร่างกายมีผลมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามันมีผลกระทบมากมายมหาศาลนะครับและเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาในภาคส่วนอื่นๆของการทำงานซึ่งเราอาจมองข้ามไปด้วยซ้ำเป็นภาวะที่เรียกว่าอาการอ่อนเพลียเรื้อรังสะสมซึ่งทางแพทย์ระบุชัดเลยว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพพอระบบในร่างกายทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพก็กระทบต่อช่วงเวลาที่ต้องคิดต้องตัดสินใจที่ทำให้ไม่สามารถตัดสินใจในภาวะบางอย่างได้ดีพอเมื่อนำบริบทของอาการตรงนั้นมาสมทับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงมีการวิเคราะห์ว่าหลายครั้งที่ผู้เล่นก่อความผิดพลาดเช่นส่งบอลพลาดจังหวะจบสกอร์ไม่เข้าเป้าอย่างเคยก็อาจมีส่วนมาจากร่างกายเกิดการสะสมของความเหนื่อยล้าจากการกำศึกหนักแบบหนึ่งเกมทุก สามถึงสี่ วันมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนแล้วจริงๆต้องบอกว่าต่อเนื่องมาครึ่งปีเลยก็ว่าได้เพราะช่วงคริสต์มาสจนถึงตอนนี้ก็รวมๆแล้วใกล้หกเดือนนั่นเองครับคือถ้านึกภาพไม่ออกก็ต้องลองให้เอาตัวเราเองมาเป็นมาตรวัดนะครับเวลาเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลต่อการทำงานในเช้าวันต่อไปได้แล้วแต่นี่ผู้เล่นปีศาจแดงโชกโชนกับการเตะบอลเก้าสิบนาทีมาตลอด สามถึงสี่ วันในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่สภาพร่างกายยังพอรับไหวอาการก็เลยยังไม่แสดงออกมาให้เห็นมากกระทั่งมาถึงเดือนสุดท้ายของซีซั่นเหมือนทำนบความอ่อนล้าที่ร่างกายสะสมมามันพังทลายลงเป็นผลให้เราได้เห็นว่าทำไมช่วงครึ่งหลังของ สองถึงสาม เกมหลังสุดผู้เล่นของเอริกเทนฮากถึงไม่สามารถงัดพลังงานแฝงออกมาใช้ได้เลยเพราะนำมันออกมาใช้จนหมดสต็อกไปหลายเกมแล้วนั่นเองครับนี่ยังเป็นเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงให้สัมภาษณ์หลังเกมแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดว่าเขาไม่อยากจะกล่าวโทษใครเพราะเข้าใจดีว่าที่ผ่านมาลูกทีมรีดเค้นพลังงานมหาศาลออกมาให้เขาเต็มที่แล้วและจึงไม่แปลกว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงได้ตัดสินใจว่าต้องทำการ shutdown แคมป์ปีศาจแดงให้ผู้เล่นได้รับวันพักแบบเต็มที่ไปเลยสองวันเต็มๆครับเพราะเขาก็หวังใจว่าลูกทีมจะใช้เวลาตรงนี้นี่แหละในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและสภาพจิตใจของพวกเขาเองกลับมาให้ได้ขณะที่ประเด็นร้อนเรื่องดาบิด เด เค อาร์ ที่ก่อความผิดพลาดแบบหมูหกพาไปสู่การพ่ายแพ้ในเกมนัดล่าสุดแม้รายงานจากทางลอรี่วิทเวลที่ทำออกมาหลังจบเกมไม่นานจะระบุว่าความผิดพลาดดังกล่าวไม่ได้มีผลอะไรต่อกระบวนการต่อสัญญาใหม่ที่การพูดคุยเป็นไปในทิศทางบวกและคืบหน้าโดยเชื่อว่าเหลือขั้นตอนแค่บางอย่างไปจนถึงตัวเลขค่าเหนื่อยที่จะลดลงมาแต่ยังไม่คงที่ว่าจะลดลงมาที่ตัวเลขเท่าไหร่แต่รายงานล่าสุดช่วงวันนี้มาจากทางล็อบดอสันค่าย เอ เอส พี เอ็น ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงมีความต้องการหลักคือการเก็บตัว ดาบิด เด เค อาร์ เอาไว้กับสโมสรต่อไปโดยการมอบสัญญาใหม่ก็จริงแต่ว่าในบางเงื่อนไขนั้นมีการระบุว่าตัวของ ดาบิด เด เค อาร์ จะไม่ได้รับประกันว่าตัวเขาจะต้องเป็นมือหนึ่งต่อไปโดยร็อบดอสันระบุว่าสโมสรอาจจะเก็บ ดาบิด เด เค อาร์ ไว้ก็จริงแต่พวกเขาก็ยังเดินหน้าในแผนการสรรหาบุคลากรทำการตามติดผู้รักษาประตูที่ทีมให้ความสนใจและตรงสเปคของเอริกเทนฮากกันต่อไปโดยเฉพาะในรายของดาบิดลายาในด่านเบรนท์ฟอร์ดและก็ดิโอโกคอสตาของ เอฟ ซี ปอร์โตเช่นเดียวกับดีนเฮนเดอร์สันที่แม้ตอนนี้จะพักรักษาตัวจากการผ่าตัดจากอาการบาดเจ็บแต่ก็มีสโมสรหลายแห่งให้ความสนใจซึ่งปีศาจแดงก็ยังคงประคองสถานการณ์ตรงนี้ไว้อยู่และน่าจะเริ่มการเจรจาอย่างตรงไปตรงมากับผู้เล่นอีกครั้งในไม่นานหลังจากนี้ สอดรับกับทางทอล์กสปอร์ตที่รายงานว่าเอริก เทนฮากมีความตั้งใจจริงๆคือการหาผู้รักษาประตูเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคนจริงๆและต้องเป็นตัวที่มีโปรไฟล์สามารถเป็นมือหนึ่งได้ด้วยเพราะเขาอยากให้นายประตูคนนั้นที่จะเข้ามาให้เพิ่มความเข้มข้นในการแข่งขันในตำแหน่งกับดาบิด เด เค อาร์ ไปพร้อมกันในตัวและก็เป็นเหตุผลว่าทำไมสัญญาใหม่ยังไม่ลุล่วงเพราะสื่อเจ้านี้มองว่าบางทีอาจมีไส้ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับการไม่การันตีตำแหน่งมือหนึ่งให้กับ เด เค อาร์ ยอมรับก่อนหรือเปล่าจึงทำให้การต่อสัญญายังไม่แล้วเสร็จเพราะ เด เค อาร์ อาจกำลังชั่งใจว่าถ้ามันมีเงื่อนไขเช่นนั้นแล้วจะเป็นการดีต่อตัวเขาเองหรือเปล่าที่จะรับข้อเสนอนี้ไว้ขณะเดียวกันยังมีผลกระทบจากกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่ไม่คืบหน้าสักทีเข้ามาประกอบทำให้เอริก เทนฮากเองก็ยังไม่ได้รับความชัดเจนในเรื่องงบประมาณเสริมทีมว่ามันเป็นก้อนเงินจำนวนเท่าไหร่กันแน่และเขาจะเจียดมาแบ่งใช้กับตำแหน่งผู้รักษาประตูนี้ได้เท่าไหร่บ้างประเด็นเรื่องดาบิด เด เค อาร์ ยังมีกระแสจากซามูเอล ลัคเฮิร์ตค่ายแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวที่รายงานเอาไว้ในทำนองว่าแม้เอริก เทนฮากจะแสดงการสนับสนุนนายด่านชาวสเปนคนนี้อย่างเปิดเผยตลอดเวลาออกสื่อทว่าจนถึงเวลานี้มันก็เริ่มมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในหมู่บุคลากรบางส่วนภายในทีมเช่นกันที่ไม่แน่ใจว่านายด่านสเปนคนนี้ควรจะได้รับการต่อสัญญาใหม่จริงๆหรือเพราะผลงานไม่ได้โน้มนำไปในทิศทางว่าเหมาะสมจะได้รับสัญญาใหม่สักเท่าไหร่เอริก เทนฮากยังได้ให้เหตุผลถึงกรณีที่เขาไม่เรียกใช้บริการอเลฮันโด กานาโชในเกมเยือนเวสต์แฮมโดยสถานการณ์ที่ทีมต้องการประตูตีเสมอก็ไม่ตัดสินใจส่งกานาโชลงมาเอาไว้ว่าก่อนอื่นคือเขามีความพร้อมเพื่อจะลงเล่นไม่เช่นนั้นผมคงไม่เอาเขาติดทีมมานั่งสำรองแต่เรามีตัวเลือกอื่นให้ใช้ก่อนทั้งมาซิยาลและซานโชกับซาบิเซอร์เรามีผู้เล่นเกมลุกที่อยู่ในรูปทรงที่พร้อมกว่าแต่ในสัปดาห์ต่อจากนี้เราค่อยมาดูกันเพราะกานาโชเป็นเด็กที่กล้าหาญและเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ส่วนรอบวันที่เกี่ยวกับประเด็นข่าวซื้อขายได้เรียกเพจรายงานว่าปีศาจแดง list ชื่อของคิมมินแจเอาไว้ว่ามีคุณสมบัติดีพอจะเข้ามาเติมทีมในส่วนที่สโมสรคิดจะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปจากทีมซัมเมอร์นี้โดยคิมมินแจเป็นตัวเลือกน่าสนใจในแง่ที่ความสามารถถึงและมีค่าฉีกสัญญาที่ถือว่าถูกมากๆแค่เพียงห้าสิบสามล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งจุดนี้ก็ต้องไปวัดใจกับทางนาโปลีเพราะออเรลิโอ เดลาเรนติสประธานสโมสรของพวกเขาน่าจะไม่ปล่อยให้คิมมินแจมีค่าฉีกสัญญาเท่านี้นานจนถึงวันที่เงื่อนไขจะสามารถถูกเปิดใช้ในตลาดซัมเมอร์นี้ได้แน่เพราะนี่คือกองหลังตัวหลักที่พาทีมคว้าสคูเดโต้มาครองเชื่อว่าจะต้องมีการเร่งเปิดโต๊ะจากทางนาโปลีเพื่อปรับปรุงสัญญาใหม่ให้กับคิมมินแจในส่วนของค่าฉีกสัญญาที่เปลี่ยนตัวเลขให้สูงขึ้นอย่างแน่นอนและไม่ใช่แค่แมนยูนะครับที่อยู่ในข่าวว่าสนใจคิมมินแจเพราะนิวคาสเซิลก็เป็นอีกทีมที่เล็งปราการหลังเกาหลีใต้คนนี้ไว้เช่นกันโดยเคสของคิมมินแจยังมีในส่วนของโรมาโน่ที่ระบุชัดเจนว่าแมนยูกับนิวคาสเซิลคือสองทีมในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจจริงจังแต่ทางปีศาจแดงนั้นสนใจมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วและจะกลับมาอยู่ในดีลนี้ต่อแน่นอนในหน้าร้อนนี้สุดท้ายช่วงสัปดาห์นี้ไม่ใช่แค่ผู้เล่นปีศาจแดงที่จะได้พักกันเต็มคาบที่สุดในรอบหลายเดือนนะครับเพราะทำไปทำมาย้อนกลับมาที่แฟนบอลเราเองก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเราติดตามให้กำลังใจเชียร์ทีมรักในรูปแบบ สามถึงสี่ วันต่อหนึ่งเกมมายาวนานร่วมครึ่งปีเข้าไปแล้วแถมแต่ละเกมหลายๆเกมก็เป็นเกมเตะดึกเตะดื่นแบบสุดๆลองนึกภาพตัวเราเองยังอ่อนล้าอ่อนทางที่แค่ติดตามเชียร์ผ่านหน้าจอบางทีมันก็น่าเห็นใจ และคงกล่าวโทษผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม่ได้อย่างที่เอริก เทนฮากบอกไว้นั่นแหละครับ เพราะพวกเขาก็สู้เต็มที่สร้างความสุขให้เรามาตลอดหลายเดือน แต่ก็หวังใจว่าสัปดาห์ที่ได้พักเต็มๆก่อนเจอวูฟแฮมตันนัดต่อไป จะเป็นช่วงเวลา reset แบบจริงจัง เพื่อให้กลับมาอย่างสดชื่นมากขึ้น ไม่ฟอร์มเงียบหายอย่างเดิมเหมือนอย่างสองนัดล่าสุดอีกแล้วนะครับ